สวัสดีครับ
สวัสดีครับวันนี้ก็มาอยู่เกมเออกูคิดชื่อเกมไม่ออกเลย
วันนี้อยู่ในแบบ ว้า แม่มึงไอ้เหี้ย
โอ้เชดโอ้เชดโอ้ no โอ้ no ได้ ไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยนี่อยากมีบทหรืออะไรเนี่ยฮะกูกำลังอัดคลิปกันอยู่ พอดีเดินชักกระตกกลับไปอะไรไอ้เหี้ยเดินเกาไข่ ไอ้สัตว์
ไอ้เหี้ยล่วงไปเลยอ่ะ
timing เหี้ยที่หมาย ครับนี่เราก็อยู่กับเกมคนไทยนะครับเกมที่อะไรก็ไม่รู้แต่เป็นแบบที่ดีนะครับ
เกม เกมดีมคอรอนนะฮะเฮ้ยเจ๋ง
ไอสัตว์หัว
เกม backroom นะครับไป let's go เมื่อกี้เราได้พบกับเอ่อ
ลายตาย ที่ เอส ซีพี
พี่โจอีบอยกันไอ้เหี้ย
โจอี้บอยแม่มึงอะร้องเพลงเหรอไอ้สัตว์เฮ้ยแม่มึงอะ
พี่โจอีบอย the voice rapper อะ
เออฉันเป็นเกย์วายร้ายทำได้แค่แค่นั้น
เฮ้ยตกใจหมด บอยดีเจ
เดี๋ยวบอยทีเจ เออไม่มีคนแก้กู
เหี้ยมาไม่มาไม่บอกไม่กล่าวอยู่ดีวิ่งมางับหัวกู
สรุปเราต้องหาทางออกไปเลเวลสองแล้วไหมเนี่ย
เออหรือว่า
เลเวลสอง
ต้องหาทางออกกลับบ้านนะกลับกรุงเทพกันดีกว่าเนี่ย
หรือว่า หรือว่าหรือว่าประตูตะเกียเอ้าประตูประตูประตูตะเกียคือแบบ
เออเลเวล
ทางไปต่อเว้ยแต่แบบไปไม่ได้
โอ้โหตรงนี้เจอ
อะไรเนี่ย
เดี๋ยว
ไอ้น้ำ
เจอสาวญี่ปุ่น
นอนนอนตาย
เฮ้ย
เขาอี้เดสการนอนตายอยู่ตรงนี้
โอ้เฮียบีบนมบีบนม
ทำไงดี
เป็นได้เฮียเลย
บีบนม อ่ะฮะ
กูอยากรู้ว่าเข้ามาทำไมเนี่ย อาหารนะ
เขาเป็น prop ไงเป็น prop โดนโดนอะไรตายยังไม่รู้เนี่ย
อ๋ออ๋อ อ๋อแล้วทำไมไม่เป็นกระดูกวะ
เจ็ด <laughs> ไม่รู้เหมือนกัน
โดนซี่เจียว ตรงนี้ก็ไม่มีอะไรนะครับมีสาวญี่ปุ่นนอนตายเขาอินน่ารักน่ารักคิมจิอยู่นะครับ
เอ้ยไปล่าท้าผี เอส ซี พี เมื่อกี้หน่อยดิ
ไปดีกว่าไปหาพี่โจอีบอยกันดีกว่า
ฉันมันแค่วายร้าย เอาไปไหนกันนะ
อ๋อพี่
เอา
อ้าว
อ่ะแล้วกูอยู่กับพี่เดย์เนี่ย
ไอ้นาย นี่ก็ไปตรงนู้นกัน
<laughs>
<laughs>
ฉันหลงทาง
แย่แล้ว อ๋อนี่เป็นสลี
เอวิวันตูโตดีดงลาดิโอดีดง
Everybody want me ดีไหนไหน
ตรงนี้มันทางตันหรือเปล่า
ก็เดี๋ยวถ้าใครอยากเล่นแบบนี้เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ดิชั่นเอาไว้ใต้ใต้
ทิ้งเดสกิเดสเดสกิชันนะครับ
อ๋อเหรอเหรอเหรออ๋อ เอาไว้ใต้อะไรใต้คอมเมนต์นะไม่ใช่ดีใต้อะไรวะเขาเรียกว่าอะไรวะ ถูกแล้วกูกูก็พูดถูกแล้ววะเออนะครับ
ใต้ เดซเลกิ
เออใต้คอมเมนต์นะ
ชั่น
อยากอยากลงอยากรวยใต้คอมเมนต์
ผม ใครอยากรวยก็ใต้คอมเมนต์ครับ แบบผมมีเงินผมมีเงินซื้อคอมได้เพราะผมเล่นเกมนี้และแตกหนักมากครับ เฮ้ย
เชียแตกยังไงวะเอเชีย
เฮ้ย
เฮ้ยเรามาเจอกับพี่อะไรเนี่ย
หมวก โอ บี ซี
พี่คนนี้เขาอยู่ที่นี่มาสองสามปีแล้ว มองแล้วมันมองตามมองหน้ากู กูอะไรมึงอยาก
ทั้งแบบสรุปสรุปทั้งแบบนี้เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ในปันทำหมดเด้ออืม
เอาปะล่ะ ไม่ไม่แล้วอันนี้มันอันนี้มันคืออะไรอ่ะ
กูว่าเด็กน้อยมันทำไหนเนี่ยเฮีย
เออกูไม่รู้เอาเขาเอาเข้ามาทำไมเนี่ยช่างมันเถอะไอ้เหี้ยติ๋มจัด
อะไรวะ
มึงถ่ายดิครับไอ้เฮียเด็ก
แม่ง
เออเยี่ยมาอัดคลิปไม่ได้มาไอ้นี
มัน อ๋อแล้วแล้วแล้วอ๋ออ๋อโอเคโอเคครับ
่
ไอ้
เหี้ย
ไอ้บ้า
ไอเนี่ยไม่เป็นไรไว้แต่ไอ้ตัวที่นอนนอนไม่รู้ดิ
ไม่เอาไม่เอา อันนี้ก็คือน่าจะเป็นอะไรลุงเฮียที่ไหนก็ไม่รู้มันนั่งเอออยู่สองสามปี
เออ
อืม หรือว่าเมื่อกี้ทางคือทางออกอะไอ้ประตูเล็กอะ
ใช่ใช่พี่ผมก็ว่างั้นแหละ
เพราะมันมีแค่ประตูเดียวอะที่เราเดินเดินมาเป็นร้อยร้อยชาติร้อยปี
ทำไมเดี๋ยวเริ่มเหี้ยอะไรมาอยู่กันเต็มเลยพวกป๊อปปัญญาอ่อนเนี่ย
ไม่รู้อ่ะกูว่าเด็กน้อยมันเสนอ
มันมันดูไม่น่ากลัวเข้าใจปะ
ก็จะไปหาผีกันครับ
เออแล้วบอดบอดบอดปานเดียวเออมันดูไม่น่ากลัว
รวมแล้วมีเสน่ห์เหลือเกิน สุดยอดเลยนะครับ
เนี่ยมุมมุมมืดละ
มุมมืดแล้วมามุมขาว
กันมันแค่ไว้ละ
ที่วนมาที่เดิมมันอะ
แบบแม่งน่าเบื่อที่สุดเลยสัส
คือ backroom ไงเพื่อนต้องเข้าใจนะเว้ย
อยู่อีกมิติหนึ่ง
คือแบกลง กูง่วงแล้วเนี่ยเฮียกูไปนั่งเล่น Jailbreak ดีกว่า
<laughs>
นั่งอัดเกม Jailbreak มาหน่อย
<laughs> เออดูทำไมทำร้ายจิตใจขนาดนี้
อันนี้ผมรีวิวตามความเป็นจริงเลยนะครับตามความรู้สึกคนเล่นนี่ผมเพิ่งก็เพิ่งตื่นด้วย
อยู่อยู่ตรง
ง่วงที่ผาย
อันนี้คืออะไรวะ
ตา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 
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้กัสเดินต่อไปดิ เดินเดินต่อไปเดินต่อไปเนี่ย คือทางที่เรามาเหรอ
ก็ที่เดิมไง เออ ไม่น่าจะมีไม่น่าจะมีผีเดบิมิกกันร้อยสิบห้าล้านตัววิ่งตามเราเนาะเฮียน่าจะมัน
คือทางที่เรามาไง เออวิ่งตามตูดเดี๋ยวห้าร้อยล้านตัว
นี่มีไฟ
โ
เซีย
มี
ต
ต้องมาตรงนี้
แต่เรดิโอเหี้ย
ตาตาตา
ครับ
ตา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 
คนเอเชียมารีวิวตรงนี้ที
ตาแน่แน่แตวตาตาแตว
นี่เหรอประตู
นี่ไงประตูทางออกเปล่าเออใช่ไหมล่ะ ถามถามดิแท็บแท็บถาม
เอ้ยเสียงอะไรวะ เมื่อกี้เสียงอะไรขึ้น
ไอออกบ่ได้อี
เหล็กไง เรือตรงเหล็ก
อะไรวะ
สร้างไม่เสร็จหรือเปล่าเบต้าอยู่ไม่ใช่เหรอสัตว์เลเวลสองไม่น่าจะมามั้งไอ้เหี้ย
เออ ก็
เออ
เลเวลหนึ่งก็จบเพียงแค่นี้ครับขออนุญาตจบเพียงแค่นี้
ครับผมก็แบบ โอเคครับ แล้วก็อยู่อยู่ช่วงแล้วก็อยู่ช่วงวิจารณ์นะครับ
ถ้าผมไม่รู้อะไรก็ พวกผมก็โง่นะครับ
อยู่ช่วงวิจารณ์นะครับของ หนูนาแก๊งแก๊งนะครับก็คะแนนแบบนี้ก็ผมให้
นายท็อก
ผมให้หกเต็มสิบครับผมให้หกเต็มสิบพี่เลให้เท่าไหร่ครับพี่เลไหนวะ พี่เลให้เท่าไหร่
ผมเต็มสิบในการที่คนเดียวทำนะฮะ
หกจุดห้า ห้า หกจุดห้าหกจุดห้าครับ
ให้เท่าไหร่ครับ โอเคครับ กัดให้เท่าไหร่ครับ
ให้หนึ่งครับ
<laughs> แอร์วานให้เท่าไหร่ครับ
สิบเต็มสิบครับ
โอ้โหนายให้เท่าไหร่ครับ
ห้าหกจุด
<laughs> ยืนติ่ม
นายนายนายให้เท่าไหร่
<laughs>
ให้เท่าไหร่
ให้สิบครับ
โบรยูติ่มเพื่อน
เอ ก็นะครับ
เออ
ก็แบบสำหรับสำหรับผมนะครับแบบนี้ก็แบบต้องอะไรหลายๆอย่างต้องแก้อีกเยอะเลยครับก็โอเคนะคนไทย
ใช่
อ้าว
เออคลิปวันนี้
ถ้าเรื่องความน่าเบื่อนี่มันคือน่าเบื่อสุดในโลกอะไอ้เหี้ยไปเล่นเล่นเจอเบรกดีกว่าตายหาตายโหงไปแล้วมึงอีกควาย
แล้วก็แบบก็นะครับเอาไอ้เฮียป๊อปเฮียคนเอ๋อมาเต็มเลยอย่าหาทำนะถ้าแบบอยากให้หลอนๆไอ้
อืม
โคตรเล่นไอ้เหี้ย
เฮียอย่าหาเอามาไอ้เหี้ยติ่มสัตว์ไอ้เฮีย
ดูดูวิ่งดิ
เอามาทำไมกูอยากรู้
นี่นี่แผนแผนกล้องมาแผนกล้องมาดูวิ่งดิ
ไอ้เหี้ยเล่นเจอเบรกตายแล้วมา
เออ เออ
เฮ้ยไอ้นายไม่มีอะไรอัปเดตมาใหม่อ่ะแม็กลาเรนไอ้เหี้ยไอ้นาย
ฮะ
ครับสำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้ครับผม
เจอเบรกเอ็กแม็กลาเรน
ใช่เหรอ
ใช่เหรอ?